โทรศัพท์อะ ทุกคนคะคือเมื่อกี้เราอัดคลิปกันเราดู ATLAS ใช่ไหมแล้วเราก็นั่งรอแล้วเราก็นั่งดูแบบนั่งรอแบบนั่งรอเลยอะ
<laughs> นั่งรอแบบนั่งรอ
เออเรานั่งรอเลยอะแล้วเราก็แบบอัดไปแล้วอะทุกคนแล้วเราก็ดูไปแล้วอะแล้วทีเนี้ยก็คืออัดไปใช่ไหมแล้วทีนี้อยู่ๆโทรศัพท์ก็ดับแล้วมันก็มีคลิปแค่
ช่วงหลัง
ช่วงหลัง
ที่เรากดอัดไปทางนั้น
แล้วคลิปอะช่วงหน้าคือหายหมดเลย
ช่วงนั้นคือเกินครึ่งเพลง
เกินครึ่งเพลงอะแล้วเราก็มันก็ดับไปปุ๊บแล้วเราก็รีบกดใหม่ใช่ไหมกดเปิดกดอัดใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็เลยได้แค่ช่วงท้าย เอาไงอะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราดูใหม่ได้แล้วเราก็จะกินเหมือนเดิมเพราะเรารักเขาอะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
<laughs> ไม่เหมือนเดิมเป๊ะหรอกเพราะว่าดูแล้วว่าดี
อย่าบอกนะ
อะไรอะ ไปทุกคนเราไปดูกันนะคะ
ก็ยังชอบช็อตนี้
เออ
เออ
มันเป็นแบบ โลเลโลเล
โอ้
อือหือที่สุดอะเนี่ยเป็นอะไรเอ้ย โอ้โห กูให้ที่ผมอะ
อืม
ใช่
เนี่ย
ให้อันนี้ก็ให้สไตลิสต์
อืม
ใช่
ให้เลยอะให้แบบให้เขาด้วยอะ เป็นคนโลเลโลเล น่ารักอะมันสีสันอะ
ใช่
เออ
อืม
เออเพลงมันติดหูมากอะ
เออ โลเลโลเล เนี่ยเอาเหอะ
อืม
เสียง
คนนี้ดูดิอ่ะ อืมชุดนี้ก็
ให้เนี่ยให้พี่ภูมิอะ
ให้ทุกชุดเลยอะ
อืม
พี่ภูมิคือน่ารักอะแบบ ใช่หมวกนี้คือน่ารักอะ
อืม
ดูเป็นเด็กอะ
นี่
จากนี้คือ
เออ
โอ้โห
ให้อะ อืม
อื อืม
ที่สุดเฮ้ย แล้วเป็นใครอะข่าวขนาดเนี้ย น่ารักว่ะ
อืม
เลย อืม
โลเลโลเล
เนี่ยน่ารักอันเนี้ย
โอ้ยอยากเห็น stage แบบนี้แล้วเนาะอืม
เออ พรุ่งนี้ งานลาซาด้ามาแน่
อืม
เป็นทานิกัน
น่ารักอะ
ปังเออ
เออตีกันไปเลยหนึ่ง
เออ
นี่
อย่างเงี้ย
เออเหมือนเอาจริงนะ
เออ
แบบเอาชีวิตอะ
<laughs> น่ารักมากเลยอะแทดอะ
<laughs> อุ้ย
น่ารักว่ะ
เออ
มีว่าน่ารักมากเลยอะ
อืม
มันแบบเป็นเด็กอะ <laughs>
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักอะ
ไหนตีเอลวินแรงนะ ตีแบบอย่างเงี้ย
ตีแบบเอาจริงอะ
เอาจริงอะ
ตีทุบหลังอะแบบ
แบบ
อย่างเงี้ย
รุนแรงอะอืม
โลเลโลเลยอะคุณเมื่อกี้เสียดายคลิปอะทุกคน
อืม
แล้วเราดู
มันไม่เหมือนครั้งแรกเนาะ
มันไม่เหมือนครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกอะเราดูครั้งแรกจริงๆแล้วเรากรี๊ดแบบ คือตอนเนี้ยข้างบ้านงงเป็นไรหึ
อืม
เป็นไรเอ่ย กรี๊ดขนาดนี้เป็นไรเอ่ยข้างบ้านถาม แต่ทุกคนเพลงดีมากแล้วก็จะพูดเหมือนเดิมว่าเพลงดีมาก
ชอบสีสันชอบ ชอบหมดอะ
เออชอบหมดอะ
ชอบทุกอย่าง
อืม
น่ารักอะเดี๋ยวเราจะเอา
น่ารัก
อันนั้นอะขึ้นก่อน
คลิปอันนั้นอะ ขึ้นมาตรงขึ้นมาก่อนด้วยอุ้ยได้ดิ
อืม
ก็ไม่มี
ได้เดี๋ยวเราก็เอาคลิปเนี้ยที่เราถ่ายอันแรกอะ ไอ้ถ่ายอันเนี้ย ไปขึ้นแล้วเราก็พอเรารู้จบแล้วเราจะเอาคลิปที่เราอัดไว้อันแรกอะมาไว้ต่อ
อืม
แล้วเราจะให้ดูว่าอันนั้นคือเราอัดอันแรกอะจะเสียดายคลิปจริงๆนะทุกคนมันแบบเรา
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันมันดูรอบแรกกับดูรอบสองมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ เพราะว่าแบบเราเซอร์ไพรส์ไงรอบแรกแล้วแบบเอ้ยเป็นอะไรแต่ก็ยังกรี๊ดเท่านี้เหมือนเดิม
ใช่ อืม
เนี่ยเป็นเสื้อเป็นแมวแล้วอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่ก่อนเป็นเสือตอนนี้เป็นแมวอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อันนี้ เป็นแมวอะไรไม่รู้ว่าน่ารักมากเท่านั้นอะแล้วก็แบบ น่ารักอะทำยังไงดีอะ นั่นแหละทุกคนน่ารักจริงๆ แต่เราเต้นแล้วเหมือนอะไรรู้ปะ ให้ทาย <laughs> เราเต้นแล้วเหมือนอันนี้อะ
ลิเกฮูลู
เออลิเกฮูลูอะเราอะ
อืม
เออทุกคนนั่นแหละเรานอยปะ
ไป ความรู้สึกเราเดี๋ยวก็ไปดูคลิปต่อไป
แต่ไปดูเออ
คลิปที่เราตัดไว้
ใช่ ไปเลยค่ะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้เจอแน่ ATLAS 4EVE ใช่ไหมไป Lazada เจอกันหน่อย
อืม
เจอกันหน่อย ไอพวกวัยรุ่นโสโส <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน อะไรเนี่ย
เออโลเลโลเลยะ
ไม่รู้
โลเลจริงโทรศัพท์มึงอะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยน่ารักอะ
เอ้ยอ ยากให้มีต่อเนี้ย <laughs> ไม่มีแล้วหรอ
เออ
น่ารัก
จบแล้วอะ
ชอบชอบช็อตนี้
โลเลโลเลยะ
แล้วก็ช็อตสุดท้าย
อืม
ตอนที่เป็นแบบแล้วก็เป็นเสือนี่เป็นแมวอะอะไรอะ
เออเออ
เอออันนั้น
อันเนี้ย
เออ
นะโหไม่ไหว
น่ารักอะ เกิน
เกินไกลเลย
นี่แหละตอนนี้แหละ หุย
เฮ้ยอันนี้ดีอะ
เออ เลียมึง เมมจะเต็มอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ด้วย เมื่อกี้จะมีคลิปไหมก็ไม่รู้ด้วย
เออ
อ้าว ไปกันมา เรามาอันนี้กันดีกว่า ก็คือแบบว่าน่ารักแบบน่ารักแบบเป็น summer เลยอ่ะน่ารักเลยอ่ะแบบ
อืม อืมดูแล้วร้อนเลยอ่ะ
ฮะ <laughs> ร้อนอยู่แล้ว ไม่ได้เปิดแอร์
<laughs>
เฮ้ยแต่น่ารักอ่ะแบบ
โอ้ยแต่โอ้ย
สีผมอะไรแบบ
ไม่เดี๋ยวช็อตเนี้ย
เออ
เออแต่ช็อตเนี้ยช็อตที่ค้างไว้เนี่ยก็คือเป็นช็อตที่ดูดน้ำอะ ยังไงอะ
สีสันแบบสดใสมากอะ
เออแบบ summer ตัวจริงอะ
จริง
เจ้าพ่ออะ
production รอดูเบื้องหลัง
อืม
เออนี่จะรอดู behind
อยากให้มี
เอ้ยยากอะ
เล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 ยะ
เอ้ย
นี่ชอบนี้
ชอบชอบหมดเลยอะเออเออเอออันนี้ก็ชอบตรงเนี้ย
อะไรเนี่ยอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะ
อืม
เออเออน่ารักว่ะ
ชอบชอบหมดเลยอ่ะ
จริงชอบ
แล้วตอนที่เป็นแบบ
ยิ่งตอน
ชอบหมดเลย
อันเนี้ยแล้วก็เป็นอันเนี้ยโอ้โหเป็นอะไร แทบเป็นอะไรหรอ
ปุ๊บแล้วก็เป็นโฟคิง
แล้วก็ตีกันเลยตอนสุดท้ายก็ตีกันแม่งเลย
<laughs>
เฮ้ยน่ารัก